โรคหลอดเลือดสมองคืออะไร โรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดตีบหรืออุดตัน หรือหลอดเลือดแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อสมองถูกทำลาย และการทำงานของสมองบางส่วนหรือทั้งหมดทำงานผิดปกติ อาการเกิดขึ้นทันทีทันใด โรคหลอดเลือดสมองแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง หลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน หลอดเลือดสมองตีบเกิดจากการสะสมของไขมันในหลอดเลือด ทำให้ประสิทธิภาพในการลำเลียงเลือดลดลง ส่วนหลอดเลือดสมองอุดตัน เกิดจากลิ่มเลือดจากหัวใจไปอุดตันที่หลอดเลือดสมอง ประเภทที่สอง หลอดเลือดสมองปริแตกหรือฉีกขาด เกิดจากหลอดเลือดมีความเปราะบาง ซึ่งเกิดจากภาวะความดันโลหิตสูง หรือหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่น จากการสะสมของไขมันในหลอดเลือด ทำให้ปริแตกง่าย ส่งผลให้เกิดภาวะเลือดออกในสมอง และเกิดความเสียหายต่อสมองตามมา อาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง ปวดศีรษะอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ มีอาการสับสน มีภาวะพูดลำบาก ลิ้นแข็ง หรือมีความผิดปกติในการเข้าใจด้านภาษา มีภาวะกลืนลำบาก ปากเบี้ยว เดินเซ ทรงตัวลำบาก ใช้แขนขาได้ไม่ปกติ ชาหรืออ่อนแรง ใบหน้า แขนขาครึ่งซีก ตาเห็นภาพซ้อน มองเห็นครึ่งซีก หรือตามัวข้างเดียว มีภาวะตาดับเหมือนมีม่านมาบังตา คุณมีความเสี่ยงเป็นอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่ ลองทดสอบตาม F A S T F Face ใบหน้า ให้ยิงฟันหรือยิ้ม สังเกตว่าปากเบี้ยว มุมปากตกหรือไม่ A Arm แขน ให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนาน สิบ วินาที สังเกตว่ามีแขนข้างใดข้างหนึ่งตก หรือยกไม่ขึ้นหรือไม่ S Speech การพูด ให้ลองพูดประโยคง่ายๆ ซ้ำๆ สังเกตว่าพูดไม่ชัด หรือออกเสียงเพี้ยนหรือไม่ T Time เวลา หากพบอาการผิดปกติ ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดทันที ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์